ครับ สวัสดีครับ พบกับผมช่างปอนจาก Smile IT นะครับ ก็วันนี้เป็นการไลฟ์แกะแบตของ MacBook Pro A1278 นะครับ ก็แบตนี่คือมาเป็น Replace Now เลยนะฮะ แบตไม่เก็บไฟเลย โอเค เริ่มเลยครับ ตัวนี้ผมแกะฝาหลังแล้วนะฮะเพื่อความรวดเร็ว วิธีแกะแบตนะครับ ตรงแบตเตอรี่นะครับ ที่ว่าล็อกมันจะใช้เป็น มันจะมี 2 ตัวนะครับ คือตรงใกล้ๆขั้วแบตนะครับ กับตรงนี้ อ๋อไม่เห็น โอเค นะครับ ก็จะใช้เป็นไขควงไขแบตนะครับ เป็นสามแฉกนะอันดับแรกแกะขั้วแบตออกก่อนครับ ป้องกันการ spark ต่อไป อันนี้ถ้าเกิดใครอยากจะเปลี่ยนแบตเองนะครับ ซื้อมาก็เขาก็จะมีตัวนี้แถมมาให้ด้วยนะ แบตเตอรี่อ่ะ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน แก้ไขเล็งดีๆให้ตรงๆหน่อย อย่าเผลอไปทิ่มโดนเมนบอร์ดนะ เดี๋ยวเป็นเรื่อง น็อตจะไม่เหมือนกันนะครับ น็อตใกล้ๆขั้วแบตจะเป็นน็อตยาวนะ อีกอันจะเป็นตัวกลางๆต่อไปก็แกะแบตออกมา แบตรุ่นนี้ดึงง่าย แกะเสร็จแล้วถอดเสร็จแล้ว นี่ได้แบตมาแล้ว ต่อไปก็ใส่แบตก้อนใหม่ไปครับ นี่แบตก้อนใหม่นะ เดี๋ยวผมใส่ test ก่อนนะครับ อันนี้เครื่องไม่ได้ต่อคู่แบตครับนี่ครับ on แบตได้ จบงานนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนแบตหายนะฮะ เพราะเครื่องมานี่คือเปิด on แบตไม่ได้เลยนะครับ ก็ก่อนจากกันไปครับผมก็ประชาสัมพันธ์ก่อนนะ Smile IT ก็จะมี3สาขานะครับ มีเมกะบางนา Terminal 21 Asok นะครับแล้วก็ Union Mall ลาดพร้าวนะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย